กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ กิจกลางเดือนที่เรารอกันมาเนิ่นนานได้มาแล้ว นั่นก็คือ Ultimate Draft นั่นเองนะครับก็หลายๆคนเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแหละนะครับมันก็คือการ draft ตัวนักเตะมาไว้ในนี้ทั้งหมดนะครับโดยที่ไม่เกิน1 ล้าน 1,000 ล้านบาท นะครับพอเรา draft เสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันต้องใช้กี่เหรียญเนี่ยแล้วเหรียญหาจากไหนพอมันบอกว่าใช้กี่เหรียญปุ๊บเราเลื่อนลงมาครับนี่ครับเหรียญเราก็มากดสุ่มตรงนี้นะครับว่าเราจะได้ ถ้วยอัคนีแล้วกันผมเรียกถ้วยอัคนีแล้วกันว่าจะได้ถ้วยอัคนีสักกี่ถ้วย นะครับซึ่งวันนี้ ID จุเองจุขออนุญาตจัดหนักจัดเต็มเลยขออนุญาตลองไปที่ 20K แล้วกันผมใส่เลยวันนี้นะครับแต่ผมจะเอามาแลกอันนี้เอา ผมต้องการ 45 ถ้วยอัคนีมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กันด้วยนะครับมา เริ่มกันเลย นะครับขออนุญาตโบ๊ะบะเลย นะครับไป นะครับ2นะครับโอ้โหไม่มี3มี4เฮ้ย2เฮ้ย แปลกๆว่าเพื่อน เฮ้ยมีไม่เฮ้ยทำไม2หมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันแปลกๆอ่ะไม่มี3มี4อะไรกับเขาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยน้องมัน เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะโอ้3มาแล้ว3มาแล้วเฮ้ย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  มันจะถึงไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาดีๆนะ เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ยเฮ้ย เอาดีๆนะเว้ย เออเอาดีๆนะ เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยยังไงสินี่ ยังไงสินี่ยังไงสินี่ ยังไงสินี่ เฮ้ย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 มันจะไม่ถึง45นะเฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆสินี่ เอาดีๆสินี่3มาโอ้โห3หน่อยดิเพื่อน3หน่อยดิ เออ3รัวๆได้ไหมอะ3รัวๆดิมันจะไม่ถึง45นะเว้ยเฮ้ยโอ้ย4ว่ะโอ้ยนี้4ว่ะน้อง พอป่ะวะ พอดิมันต้องได้ดิ เออ3มาหน่อยเออ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเออ3รัวๆไป เอามา เออ5มาดิมาดิมาดิ5มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ พอแล้วมั้งนี่ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โบบายอีกทีนึง โอเค โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ได้มาทั้งหมดเอ้ยเท่าไหร่นี่51เหรียญ จุได้มาทั้งหมด51เหรียญนะครับเดี๋ยวจุแลกอันนี้ก่อน จุแลกอันนี้เลย อันนึงเลยเหรียญที่เราต้องใช้อยู่แล้วผมวัดเลย จุวัดเลยนะครับจุวัดเลย นะครับแล้วก็ อันนี้อ่ะอันนี้มา เราจะเอาประมาณนี้ และอีกอันนึงเอาให้หมดเอาให้หมด อีกอันนึงเป็นอันนี้ นะครับ เดี๋ยวจูรับของรางวัลและเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ คุณผู้ชมครับ จุก็ได้เงิน M มาทั้งหมด 72.5 ล้านล้านโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนี้แหละนะครับ 20,000 ได้ 72.5 ล้านล้าน คุณผู้ชมจ๋าเราจะมาไล่เปิดการ์ดที่มันได้จากที่เราไปกดมาก่อน นะครับ มา 5-6 ใบรวดมันต้องมีบวก8ให้ผมสักใบแหละ ถ้าตรงนี้เราร่ำรวยแล้ว เข้าไปในนั้น เราจะร่ำรวยยิ่งกว่า คุณผู้ชมจ๋าเตรียมอ้าปากค้างไปพร้อมผม หุย เบคเคนบาวเวอร์บวก8หุย เฮ้ย ไอ้บออยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยมันลั่นไปแล้วมันคุ้มไปแล้ว นะครับเราจะมาคุ้มกันต่อเนื่องอันนี้คือแพ็ค1ถ้วยอัคนี นะครับนี่คือ1ถ้วยอัคนีอัคคีศาสตร์แสงนะครับไปครับเรามาสุ่มว่าเราจะได้อะไรนะครับเราจะได้อะไร มาครับคุณผู้ชมเราก็ได้เป็น MDL การันตีบวก8มานะ ก็อันนี้คือ1ถ้วยอัคนีนะก็ถ้าได้สัก10 ล้านขึ้นก็โอเค หวังสูงไว้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอเคครับคุณผู้ชมเราก็เกือบร่ำรวยอีกนะเมื่อกี้ก็เกือบร่ำรวยอีกนะครับมา ใบต่อไปก็ใบนี้5ถ้วยอัคนี นะครับใบนี้คือ5ถ้วยอัคนีนะครับ ผมไม่รู้แหละใบไหนจะดีที่สุดนะผมว่าผมขอเถอะ นะครับให้จุสัก นิดนึงโบบามา พิมพ์ R9 ให้พี่ชื่นใจได้ไหม คุณผู้ชมครับเราเปิดมาแล้วได้ Top Price 50 PUT คุณผู้ชมจ๋า ความร่ำรวยอยู่แค่เอื้อม ใบนี้เนี่ยถ้าเกิน20ล้านขึ้น ถ้าใบนี้เกิน20ล้านขึ้นคือผมบอกเลยว่า หวานเจี๊ยบ แต่ถ้าต่ำกว่านั้น ก็ ตัวใครตัวมัน และใบนี้แหละครับ อาฮิ โอ้โห คุณผู้ชมจ๋า ใบสุดท้ายและท้ายสุดใบนี้ มีมูลค่า 20,000 บาท ใบนี้มีมูลค่า 20,000 บาท คุณผู้ชมครับ คนจะรวย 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 สักทีเถอะวะ คุณผู้ชมครับ นี่คือใบที่แพงที่สุด ตั้งแต่ที่เคยเปิดมา ท็อป 7 ปี 25 HR การันตีบวก 8 เอเดนอาซา ไมคอน หรือแม้กระทั่งเชสฟาเบกัสล้วนแล้วแต่มีราคาทั้งนั้น คุณผู้ชมจ๋า ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจแรงชมัยแรงจิตแรงสลิดแรงประทูแรงจุกกู้แรงอาย อาย และ นี่คือ มา เฮ้ยฮัมซิกเหรอ โอ้โห คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวก็มาสรุปกันหน่อยละกันนะครับก็โอ้โห มันมีหลายอารมณ์มากนะครับในการเปิดกิจรอบนี้นะครับใบแรกคือเบคเคนบาวเออร์ นะครับคือมันแบบ มันว้าวอ่ะผมไม่รู้นะว่ามันในอนาคตมันจะขายออกหรือเปล่าแต่ว่า ผมไม่เป็นไร นะครับอีกตัวหนึ่งก็แฮมซิกนะฮะโอ้โหใบนี้มันผมก็ผิดหวังอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะ มันได้เท่านี้หรอ นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นปีเตอร์เช็คโอ้ นะครับก็เอาเป็นว่า ถ้าเบคเคนบาวเออร์ขายออก ก็คือผมคุ้มมากๆนะครับเรียกใช้คำว่าคุ้มมากๆแล้วกัน นะครับเอาเป็นว่าผมก็ ขอบคุณมากนะครับทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับจุจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ